ครับพี่เดี๋ยวพี่พี่ เหลือกี่นาทีเหลือหนึ่งนาทีสามวิ
จะออกเข้าใหม่เหรอ
ไม่พี่
ระวังไม่ทัน
อ่า หน้าหน้าพี่พี่วาร์ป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 
เนี่ยก็ยืนอยู่นิ่งๆเนี่ย ยืนอยู่
พี่ลองโดดพี่พี่ลองโดด
เนี่ย
หรือไม่ก็เดิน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 
เดินแล้วเนี่ย
วาร์ป
เนี่ยก็
ตรงวาร์ป
ก็ยืนอยู่นิ่งๆเนี่ย <laughs> ไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
วาร์ปแบบเวลาพี่ขยับมันจะวาร์ปแล้วผมก็ไม่เห็นพี่ด้วย
เดี๋ยวเริ่มเกมน่าจะเห็น มั้ง
เห็นอยู่เนี่ย เห็นเห็นเหมือนคนวาร์ปเล่น
เออนะนะ
เมื่อกี้เอกกี้เขาคงจะโกรธแค้นเราไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเริ่มเกมนี้
ว่า
ฟาดเลย
อ่ะ ฟาด
ไม่นะ
ฟาดมั่วเลยปะ
ฟาดฟาดเบียร์
ไม่นะ ไม่นะ
เอกกี้อยู่ในอ๋ออยู่อยู่อยู่โอเคอยู่ นึกว่าไม่อยู่ด้วยกัน อ่าเริ่มแล้วล่ะ
เอกกี้จะแสนซับแล้วเว้ย
อะไรอะไร
เย่
เออ
จะแสนซับแล้ว
เดี๋ยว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  โอเค
เด็กที่แสนซับแสนซับเย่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 
เย่เย่เย่เอกกี้แสนซับ
โอ้
ทำไปทำมามันก็ไม่คิดว่ามันจะมาถึงขนาดนี้เนาะ
ใช่
พี่
ทำไปได้ แม่บางทีก็เข็มขัดยาว เกิน
โอ้ผมทำได้ไงวะ
เกินคาด
ทำอะไรวะ
ไม่น่าเดินตามมาเลย โดดไปถึง
เอ๊ะไม่ได้สิ
ปาบ
โอ้โหหลายคนมากเขาไม่อยู่แล้ว
flint and steel นี่ใช้ได้ปะ เฮ้ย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 อ๋อตก ได้ยินในเสียงตกใจนึกว่าตีเรา
ช่วยเอกช่วยเอก
โทษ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 
ก็ขอโทษเมื่อกี้ตีไปหลายรอบคิดว่าใคร
เฮ้ยเกมกันตี
อุ้ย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 
เอา
อุ้ย
โอ้ย
เอา ตายเลย ตายเลย เมื่อกี้ถ่ายไว้ด้วยเป็นหลักฐานอืมทำไมทำกับเพื่อนอย่างนี้ ทำไมเกมมันเป็นอย่างนี้
ทำกูอย่างนี้
ไม่ไม่
ไม่
เอ๊ะจัดการ
ไม่
ไม่ไม่ไม่ผมขอคลิปหนึ่งผมขอคลิปหนึ่ง ผมกังวลคลิปนี้ผมเลยต้องพลาด
<laughs> กรรมกังวลเพื่อนตัวเองเนี่ยนะ
ไม่พี่มันชอบแกล้งผม แล้วกายวอนนี่ตีกับตีกันนะ กูมีคลิปด้วยจะดูไหม ดูไหม
ล่าไป
กูครบนะ เดี๋ยวประจานเลยเหมือนแอตตูเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหวัดดีเพื่อนเฮ้ยหวัดดีเฮ้ยเฮ้ยหวัดดีเว้ย หวัดดี เฮ้ออื้อหือ
ผมยังเห็นพี่บอสบักอยู่เลย
จริงอ่ะ
ว่าแบบ เออ
ไม่
ปกตินะเดินปกติ
เออ
เห็น
ไม่ไม่ผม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 เห็นจริง
เน็ตเกมกากเปล่า
ๆใช่
<laughs>
งั้นแหละครับท่านผู้ชม เน็ตครับ เจอคน
ครับผมจะชำระแค้น
เจอ เจอคนเจอคนเจอไม่เบียร์
บุญคุณต้องทดแทนแค้นต้องชำระ
รอบหน้าเรา รอบหน้า
แค้นต้องชำระ
รอบรอบหน้าเราคงไม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเบียร์ ผมต้องจากเบียร์ไปแดนไกลแล้ว
จะเข้าสู่ดินแดนโอ๊ยตกใจ
คือหายไปเลยพี่ไม่ไม่ไม่อยู่ไม่เห็นแล้ว
แบบ
อือหือโดดเหมือนแบบ
ของอยู่ไหนวะ ขวานเหล็กขวานเหล็ก มันใครอ่ะ เอกกี้กับพี่บอลเหรอ เออพี่เอาชุดไหม
ฮะ
เอา
เฮ้ยขวาน
เลย
ขวานเหล็กผมไปขวานเพชรผม
ก็เลย
ก็ โอเคอยู่
ก็เลยห้า
มีเกาะไว้ เอา ทำไมไม่เข้าตัวล่ะครับ
มีเพชร
อ๋อเข้าละ
ขวานเพชรไม่ได้อ่ะ เปิดขวานเพชรหายไปไหนวะ อยู่กับพี่บอล
นี่ไงก็ยังอยู่เนี่ย เออเนี่ย เอา
ผมไม่เห็นนะพี่
มีสองอันเนี่ยมีสองอัน
อ่ะทิ้ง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 
แปะ อ่ะเดินไปเก็บ
ของเต็ม
อ้าว
จะได้ไหมวันเนี้ย
ดูดูเลย
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้ไม่ชี้
ไม่ได้หรอกพี่ผมว่าถ้าผมของเต็มเงี้ย
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยมีกล่องก็เอาของมาเคลียร์เนี่ย
เออรอด้วยรอด้วย
เออตรงกลางก็มีกล่องโอ้คนเราเนี่ย โอ้แอปเปิล
ใส่ไปเลยพี่ใส่ไปเลย
อ่ะจัดไป
ไม่หลับไม่นอน
ผมครับ ของเคลียร์เคลียร์ของเคลียร์ของ
ต้องไปโรงเรียนไหมครับ
เกม
ปิดเทอมกันแล้วไม่ใช่เหรอ
งั้นไปโรงเรียนไปรับใบอะไรไม่รู้
ใบปอพอไม่ใช่ไม่ใบใบนี้พี่มันมันมันติดศูนย์พี่มันต้องไปแก้มันต้องไป
อ๋อเอกติดศูนย์ ใช่เหรอวะเอกกูเห็นสี่จุดศูนย์ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ เออเอกนี่บอกตรง ค่าเลค่าอะไรผม
เกมมันคนนี้
มานี่มานี่ บอกเลยว่าโดดทีละสามขั้น ไปไหนเว้ย โอ้ยโอ้ย <laughs> เริ่มจะฆ่ากันเองแล้วช่วงนี้ ไปเอกตามไปพี่วิ่งช้ามาก
กำมอสวิ่งตามไม่ทันนะ
เออ มันวิ่งเร็ว ใช่มอดเหรอ
ไอที่มันมันมันมีสายฮิต
เร็วอ่ะ
speed นะพี่
เออ มันอาจจะเป็นสาย speed
แต่ แต่ speed ไม่มีผลนะลืมบอก อยู่ที่ speed สอง
โดดแฮม
เออ มันไวจริงว่ะ อย่าไปไล่มันดีว่ะ <laughs> มัน
หมดแรง
เร็วเกินจริงๆ เอกอยู่ไหนวะ
ผมว่าเชนนี่ฟูแล้วเปิดเชนดีกว่า
ไม่ได้แล้วล่ะ
อยู่อยู่แม่ดีกว่า
กลับไปกลางใช่ไหม
อะไรเบียร์ มึงตีหมดที่มึงโกรธกูเหรอ
ไม่ใช่เบียร์
กูไม่เคยทำให้มึงโกรธเว้ยกูรักเพื่อนเว้ย
แหมรักเพื่อนนี่ฟาดเปียเลยใช่ไหม
ใช่พี่ไม่ไม่อยากกอดเนี่ยมันกอดไม่ได้
แม่
แบตหมด
แท้แท้
ดับ
แท้แท้
ดับ ดับ ดับสยองเลย <laughs> เอาแล้วอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ตรงกลางพี่
ไหนวะ
นั่นใครน่ะไปปะน่ะ
อ๋อ
ไปปะน่ะพี่บอสเปล่าพี่บอสเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เปล่า
เอ้า ไปดีนะ
เกือบตี
เอ้า จำไม่ได้จริงเหรอ ยังบั๊กอยู่ไหมเนี่ย เกม
ฮะ
ยังบั๊กอยู่ไหม
หายแล้วพี่
เออ โอเค
ทำไมต่อบอกไม่ได้วะ ผมไม่ใช่สายวะ ที่ผมขอได้
ไหน
พอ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 ไม่เล่นแล้ว บอกใช้ไม่ได้ผมมีไปอยู่ทิ้งไปดีกว่ากด control Q เพื่อทิ้งต้นตอ ไป ให้
เหลือกี่คนวะเนี่ย เหลือห้าคน
เหลืออีกสอง
สองคนมีไอ้วิ่งเร็วแล้วก็อีกคนหนึ่ง น่าจะฟาร์มอยู่ไหนสักแห่ง
วิ่งเร็วหมายความว่า
มันวิ่งเร็วไง
วิ่ง
ใช่ มันวิ่งเร็วมาก เฮ้ยยังไงเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว เฮ้ยมันมาว่ะ มาว่ะ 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 มาทำไมให้อายบ้าน เอ้า ทำไมตีไม่ติดวะ เดี๋ยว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  คิดจะมาสเต็ปกับพี่ บอกเลยว่าอย่ามาเทียบชั้น แต่ว่ากูทำไมวิ่งไม่ออก
วิ่งตามไม่ได้
เฮ้ยเจอสองคนเลยเนี่ย
แต่ไปพี่กำลังตามเอ๊ะทำไมผมวิ่งไม่ได้วะ
สองคนเลย มันวิ่งแยกกัน ชิบหายเอ้ย
โอ้ยทำไมผมวิ่งไม่ได้วะ
วิ่งตามก็ไม่ทันอีก เนี่ยมันวิ่งเร็วมากเลย
ไม่พี่ผมวิ่งแล้วผมก็หยุดวิ่งอัตโนมัติ
มันเหมือนดึงลงอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่กันบินเปล่า
ไม่รู้สิ แต่คนเมื่อกี้มันแบบ ไม่รู้ว่ามันสเต็ปมันดีหรือว่ามันเป็นสายวิ่งเร็ว
ไม่พี่สายสายสายวิ่งเร็วไม่มีผลนะผมลองนะ วิ่งเร็วไม่มีผลเลย
ทำไมเมื่อกี้มันแบบ ตามไม่ทันอ่ะ หรือว่าพี่กากวะ พี่น่าจะกากแหละ
ไม่พี่ผมว่ามัน อาจจะมีอะไรที่แบบแปลกๆก็เป็นได้
ก็เป็นได้
ก็เป็นได้
นี่ไง ถึงเวลาแล้ว
ตายแล้วมึง ตายเหอะมึง โอ้โห ดูดิ ดูวิ่งโคตรเร็วอ่ะ ดูดู ดูแม่ง
บักบักบัก
แม่งวิ่งโคตรเร็ว ดูดิ
โปโป
ยิง เร็วจริงอ่ะ
โป
บอกแล้ว
โปชัวร้อยเปอร์เซ็นต์
เนี่ย วิ่งแบบไม่ทันอ่ะ เนี่ยตีไม่ทันด้วย
เก่งว่ะ โอ้โปทีม
โอ้หมุน
เอาโปโปกับทีมใครเก่า
เอาวะ
มาตีกันเองอะว่า
เอาวะ เอาวะ เรียบร้อย
โอ้ เอกใส่ชุดก่อนเอก
โอ้โห
เอกใส่ชุด
อาหารไม่มีว่ะ
เอกใส่ชุดก่อน
ตอนแรกมีอยู่นะ
หายไปแล้ว
เอ
เดี๋ยวนะ
ทุกคนเลือดเต็มไหมอ่ะ
เอก ผมเลือกเต็มครับแล้วแล้วใครจะบอกกับใครก่อน
พี่ไม่เต็มอ่ะ
อ๋อเค้กเค้กไงพี่เค้ก เค้กผมวางไว้ แป๊บนึงนะ อ่ะ
โอเคเต็มละ เอาบวกสามไปเลยป่ะ วัดดวงไปเลย
เอาจริงวะ
เออ
นะงั้นเลยไปเค้กงั้นใช่ไหมแป๊บนึง
งั้นแหละ
ผมทิ้งของก่อนมันรบกวนมาก อะไรวะ
ระหว่างบวกกินเค้กได้ไหม
แต่แล้วแต่เดี๋ยวผมบักอยู่แป๊บนึง โอเค
วางเค้กรอ
โอเคนะ
โอ้ยทำไมมันบัก
ไม่ <laughs> ค่อยจะโกงเลย
มันบักอะผมบักของอะ
เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็หาย
ใช่ Windows อาจจะบั๊ก
อย่างพี่
Windows จะบั๊ก ถือเนื้ออยู่อ๋อถืออะไรอยู่นะ
โอเค
ถือธนู
เปิด
เริ่มเลยไหม หนึ่ง
ไม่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 
สอง
เปิดพี่
สาม สอง หนึ่ง เอาแล้วนะ
เอาอีกก่อน
หืม
เดี๋ยวเดี๋ยวตีไม่โดนใครเลยเว้ย
อะไรวะเนี่ยทำไมแหลก
โอ้ โอ้โหย
อุ๊ยแหลกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค้างค้างกันนึงเออหายแล้ว
โอ้โหยโอ้ยโหยกินเค้กก่อน กินเค้กก่อน <laughs> โคตรโกงเลยเว้ย
ผมผม เอ้าเค้กหาย
อือหือ
นั่นตายเลย
แป๊บพี่แป๊บผมแหลก โอเค
เอามา
โอเค
เอาไฟล่ะ เออ เออโอ้
เฮ้ยทำไมผมแหลกวะเวลาตี หนักแหลกมากเลย
พี่ก็ รู้สึกตีไม่โดนเหมือนกัน เรียบร้อย
และเออ แหลก
โอ้ย
โอเคนะครับผม โอ้โหสุดยอด
โอเคนะครับผมก็
โอเค
คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่เล่นชนะ
นอนแล้วนะครับ นอนแล้วนะครับ
ตอนนี้เบียร์กี้ <laughs> เบียร์กี้งอน <laughs> หลับ
เจกี้งอน
หลับคาพื้นเลยฮะ
ผมนอนก่อนนะครับบายฝันดีครับ
ฝันดีทุกคนครับ
สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ครับที่บอก
เฮ้ยโอเคครับเจอกัน เมื่อชาติต้องการ
มีอยู่เกียร์นะครับ
User disconnected from your channel.